ของเราใช่ไหม
ครับ
เนื้อก็
ว่าไงลูก ว่าไง ผมไปเยี่ยมมาเช้าเช้าไปเช้าเช้า
ค่ะ
เออว่าไงนะ กินนมไหม นะหิวนมไปยังไง
น้องนมไหน
เอานมมาดิ
นมนม
ให้รางวัลกัน เอ๊ะนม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 
เยื่อตาขาวไม่แดงแล้วอะเห็นวันแรกๆแดง ก็คือแบบมีการอักเสบติดเชื้อในร่างกายใช่
ดี ดีกว่า
ใช่ เพราะว่า ถือว่าคือมีการติดเชื้อแล้วอักเสบแรง คือ เยื่อตาขาวมันจะแดงเลยอะ
รู้สึกมันไม่ชอบฉีดยาใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เจ็บ
ฉีดทีไรร้องจ้าทุกทีเลย
ใช่ค่ะ มันจะมียาฆ่าเชื้อตัวหนึ่งมันค่อนข้างแสบอะค่ะ
ใช่ดีแล้วคุณว่า
ก็ แต่ก็คือก็ต้องใช้แหละ เพราะว่าจากวันแรกๆค่ะที่หนูสังเกตอะ เยื่อตาขาวไอ้ตาขาวเขาอะค่ะวันแรกๆอะมันจะแดงนั่นก็คือมีการอักเสบ
อีกไหมอีกไหม
ติดเชื้อในร่างกายแต่อันนี้คือขาวเป็นปกติเลยอะค่ะ
ตอนนี้ปกติแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ตามันไม่ค่อยดีเลยแรก
ใช่ค่ะวันแรกๆจะแบบตาจะแดง
ๆเอาละอิ่มละ หมดแล้ว
เมื่อเช้าเอาน้ำมันมะพร้าวครับพี่นาทีเอาน้ำมันมะพร้าวเกลือ ทา